อันนี้พี่ชอบใช้ไหมเนี่ย
เอา ไอ้ปืนคิดอะพี่เอาไหม
เนี่ย
พี่ไม่ชอบ
เอาคิดไหมล่ะ
พี่ไม่ชอบใช้ pharmaceutical
ไม่ใช่ฟาร์มาพี่วิก
ไม่ พี่
เอา
คิดอะ
เตอร์ปืนชาร์จพี่ชอบเล่นอ่ะอยู่สอง
เอาอยู่ไหนอะ
เออ
กระบอก
เอาเหรอเอามาเอามาเอามา
อุ้ย
โอ้
โอ้นี่แก้วเองเอ้ย
นี่เกี่ยวเองเอ้ย
นี่แก้วเอกเอ้ยด้วยนะมีเอ้ยด้วยนะ
อย่างจ้อปะอย่างจ้อปะ
ทำไมเจ้าไม่เอา
อุ้ย
อยากให้พี่เบ๊กมาจังเมื่อวานพลาดเลย
เห็นไหมเราพลาดเห็นไหม
นั่งดูหนัง นั่งดูหนังอยู่อ่ะ
คนนั้นพี่อยากจะช่วยเรานะแต่ก็แบบเออไม่ทัน
นี่แก้วเองแต่งนะแต่งนะ
ใช่
ไม่ได้มา
โอ้ยมีข้างบนด้วยนี่หว่าบนตู้บนตู้คอนเทนเนอร์
อุ้ยผมอร่อย
โอ้โหยมาหลังจบ สวัสดีครับเอ่อ เก้า เอ็น วาย สามสามหนึ่ง ครับผม สู้ๆนะครับ
ของเลยนะ
ขอบคุณครับผมเอ๊ะคนดังอีกแล้วเหรอถามจริงคนดังอีกแล้วเหรอฮัลโหล
ใคร
เฮ้ย
ฮัลโหลคนดังอีกแล้ว
ใคร
คุณว่าพี่
เหรอครับผมมีมีเครื่องหมายอีกแล้วอ่ะ
ใครอะพี่
เฮ้ยจริงวะเนี่ยจริงวะเนี่ย
ชื่อคุณคุ้นนะพี่
เฮ้ยพี่ไม่เล่นเกมเราได้ปะจริงวะเนี่ย
พี่แก้เนี่ยใครอะ
เฮ้ยน้องบอกตัวจริงอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
นี่ เพิ่งเคย
เฮ้ย จริงวะเนี่ยขอบคุณครับว้าว
เจอชื่อเห็นกัน
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผมยังอยู่ไหมอ่ะยังอยู่ไหมอ่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ว้าว
แจ็คมาครับ
น่ารักจุงเบย จริงครับพี่แก้ว
พี่แจ็คมา
นายนี่น่ารักจังเบย โอ้ยไม่มีอารมณ์เล่นแล้วอ่ะ
พี่แจ็คมา พี่แจ็คมาพี่วินต้องมาแล้วพี่วินมาเสร็จพี่ไอซ์ก็ต้องมาตาม
พี่บอกแล้วว่าให้อยู่ใน stream พี่กันอย่าเพิ่งไปไหนเห็นไหมก็จะมีคนดังๆมาอย่างนี้แหละครับ
ผมเบอร์สามทำอะไรครับ